โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราก็ มาตีปราสาทไอรีนให้ดูนะครับ โดยจะใช้ ลูลี่เป็นหลักนะ สำหรับ วันนี้ก็ลูลี่ไปก่อน ก็เราจะใช้ท่าล่างเคลียร์ wave นะครับ ท่าล่างของมิโฮแล้วก็ลูลี่นะครับผม ส่วนท่าบนมิโฮต้องเก็บไว้นะครับล้าง buff ของลุก อันนี้คือจุดสำคัญนะครับ เริ่มมาก็เคลียร์ wave ไปก่อนครับ2 wave แล้วก็เตรียม buff บิสกิตไว้เลยครับ หลังจาก buff เสร็จเราก็ใช้ลูลี่ท่าบนนะครับผม แล้วก็ท่าบนมิโฮยังไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าลุกยังไม่ได้ออก skill เราก็ buff ไปก่อน ใช้ buff ลีน่าไปก่อนนะ นี่ครับ หลังจากลุกปลาท่านี้มานะครับ ให้เราใช้มิโฮท่าบนในการล้างเกาะของทีมนู้นนะครับ ทีม boss เราจะได้ตีเข้าต่อนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้รอ skill damage cooldown มานะครับ เราก็ buff จากโคอี้ไปก่อนครับ เพื่ออัตราคีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ก็จะวนท่าล่างมาพอดีครับ ท่าล่างมิโฮก็ ใช้ไปก่อนครับ เพื่อให้ boss ติดเวทเบาบางนะ จะได้ตีแรงขึ้น แล้วก็ยัดท่าของลูลี่ทั้งสองท่าเลยครับ เริ่มที่ท่าล่างก่อนนะฮะ ล่างแล้วก็บน โอ้ โอเคครับ ตอนนี้1 ล้านแล้วนะครับ อันนี้ดาวผมเยอะนะ แต่ก็ดูเป็นวิธีการเล่นแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เลือกได้นะครับสำหรับ ถ้ายังเลือดเยอะอยู่ทีมเราอ่ะ เราก็ใช้บิสกิตช่วยทำ damage เลย แต่ถ้าเมื่อกี้เลือดน้อยก็ใช้ heal ต่อได้ครับ heal ไปเลย โอเคครับวนมา buff บิสกิตนะครับผม แล้วก็ มันก็จะวนมาลุกปลาหอกพอดี แล้วก็ท่าบนมิโฮครับ สวยๆ โอเค แล้วเราก็เดี๋ยวใช้ buff ลีน่าลดเกาะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเล่นเหมือนเดิมฮะ เป็นมิโฮล่างแล้วก็ ลูลี่ล่างบนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับ เพราะว่าเลือดมิโฮไม่ได้โดนหนักมากนะ ยังเลือดเกินครึ่งหลอด ถ้าเล่นเอาชัวร์นะครับ ตาไหนแบบ มีโฮโดนบ่อยๆเนี่ยเราก็ ล้มเนี่ย เราอาจจะต้องใส่แหวนชุบนะครับ เป็นแหวนอมตะก็ได้ หรือจะเป็นแหวน วงอื่นก็ได้นะ มากันมิโฮ ไม่ให้ล้ม มิโฮจะได้ยืน buff ให้นะครับ แล้วก็รอล้างเกาะในจังหวะสุดท้ายนะ โอเคตอนนี้ก็ฮิวไปก่อนครับ ก็พอบวกกับลีน่าช่วยฮิวด้วยก็จะรอดพอดีเลยนะ มิโฮของผม นี่ครับ เลือดปิ่มๆเราก็ buff ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกปลาหอกมาเราก็จะได้ทำ damage อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้เหมือนลูลี่จะยิงไม่ติดคีนะ ตอนใช้ท่าบน เหมือนจะยิงไม่ติดคีดอกหนึ่งก็เลย damage หายนะ ถ้ายิงติดหมดก็จะได้สกอร์1.8 ล้านนะครับ แต่ว่าดูไว้เป็นวิธีเล่นก็พอครับ เล่นประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ